สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชม ว่าน ดงว่านนางคุ้มนะครับ หรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านผู้เฒ่าเฝ้าเรือน เป็นว่านสมัยก่อนนะฮะที่ผมเคยทำ วิธีการปลูก ใน YouTube นะฮะลองเพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังดูนะฮะ วันนี้ เห็นดอกสวยๆฮะหลายดอกอยู่ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็น ก็จะเป็นมงคล นะ นี่โบราณกล่าวไว้ นะครับ อันนี้ดอกออกในสวนประมาณ น่าจะเกือบเกือบร้อยดอก นะฮะหลังจากที่ นำ หัวที่ใหญ่ นะหัวก็คล้ายๆลักษณะหัวหอม มาปลูก นะครับก็จะโตเร็วแล้วก็ออกดอกง่าย นะครับ ทุกต้นโผล่มาก็ บางต้นก็เป็นดอกเลย บางต้น ก็เป็นใบ นะอย่างอย่างอย่างต้นนี้ ก็มีทั้งใบ ต้นหนึ่งมีใบต้นหนึ่งมีดอกครับ ส่วนต้นที่ ออกดอก นะครับพอเขาออกหมดแล้วเนี่ย ก็จะเป็นใบ เดี๋ยวใบก็จะออกตามมา ครับก็ ให้เพื่อนมาชมสวยๆนะครับ นี้ก็ดอกเริ่มบานถือว่าเยอะอยู่ นะครับ เป็นไม้เก่าแก่ไม้โบราณ นะครับใครได้เห็นดอกก็ถือว่าเป็น มีบุญ มีบารมีมีโชคมีลาภ ครับเป็นความเชื่อของคนโบราณ ส่วนดอกที่แก่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือดอกที่แก่แล้วนะ ก็จะให้เพื่อนชมนิดนึงเพราะว่า ในตัวนี้ก็ยังมีเกสร ยังเป็นเมล็ดได้นะฮะ ของว่านนางคุ้มอันนี้คือดอกที่แก่ นะฮะ ส่วนดอกที่ที่ยังยังยัง ยังยังอ่อนอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ เอามาเปรียบให้เพื่อนๆดู อันนี้คือยังไม่แก่ก็จะเป็นแบบนี้ ดอกตูมๆนี่ก็จะบานหมดทุกดอก นะทุกดอกจะบานหมด บานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้คือดอกที่บาน ทั้งหมดก็น่าจะประมาณมีสัก สิบกว่าดอก นะ ในพวงหนึ่งเนี่ยในในกระจุกหนึ่งนะฮะ มีประมาณสิบสี่สิบห้าดอก นะครับอันนี้คือบานสุด พอบานแล้วก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้อันนี้คือโรยแล้วเริ่มโรยแล้วฮะ ตอนนี้เริ่มโรยก็จะเป็น ในนี้สามารถนำเมล็ดเมล็ดที่แก่ๆเนี่ย นำไปเพาะได้ นะครับนำไปไปไปเพาะเป็นต้นได้ ของว่านนางคุ้ม นะเป็นไม้ เก่าแก่ไม้โบราณนะครับ ก็ในคลิปก่อนๆก็มีวิธีการปลูกเพื่อนๆก็ลองไปดูวิธี การปลูกการแยก หัวเพราะว่า ต้นเขาจะเป็นหัวแบบนี้ นะที่ผมปลูกคือเป็นแบบนี้ นะอันนี้อันนี้คือต้นมะดอกนะอันนี้คือบางต้นก็โผล่ใบมานะแต่ต้นนี้เป็นดอกเลย นะก็แล้วเพราะว่าเป็นเป็นหัวที่สมบูรณ์ แต่หัวสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกขึ้นมาเลย อย่างต้นนี้ฮะ ต้นนี้ก็ออกดอกขึ้นมาเลย นะระบบรากอะไรก็ ก็ไม่ยากเดี๋ยวผมจะลองแงะให้เพื่อนๆดูนะฮะ เพราะว่านี้ผมใช้หัวหัวมาเพาะ ไม่ต้องกลัวตายฮะไม้หัวไม้อวบน้ำ ไม่ต้องมารดน้ำก็อยู่ได้ ครับอันนี้คือนำหัวมาปลูก ก็จะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆหอมหัวใหญ่ นะฮะเราก็เนี่ยไม่ต้องไปรดน้ำเขาอยู่ได้เพราะอาหารเขาเยอะ อันนี้คือลักษณะไม้อวบน้ำนะจะเป็นหัวแบบนี้นะฮะ ถ้าหัวเขาเล็กๆเนี่ย เขาก็จะอยู่ตรงนี้ นะอยู่ใต้ใต้ใต้โคนโคนหัวของ ของว่านนางคุ้มนะคือลักษณะไม้หัวจะเป็นแบบนี้ถ้ามีลูกเล็กๆโผล่ออกมานะ พอหัวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะหลุดจากต้นแม่เขาเอง นะคล้ายๆบอนคล้ายๆบอนสีคล้ายๆฮกหลง นะหัวก็จะหลุดจากแม่เอง นะไม่ต้องเอาไปผ่า อันนี้คือ ว่านนางคุ้มว่านเก่าแก่นะ ก็ขุดให้เพื่อนๆดูเห็นว่าลักษณะ เป็นแบบนี้ หัวต้องใหญ่ อันนี้ก็หัวกว้างเกือบ เกือบสองนิ้วกว่านะเนี่ยเพื่อนๆลองดู เกือบสองนิ้ว เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเกือบเกือบสองนิ้ว สองนิ้วไว้มันทัดนะ นะส่วนใหญ่จะเป็นหัวใหญ่ๆนั้นที่นำมาปลูก ก็ดอกก็จะสวย นะส่วนส่วนเม็ดแก่ๆแล้วรอให้เม็ดแก่ๆแล้วเราก็เอาไปขยายพันธุ์ได้เอาไปเพาะได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แยกจากหัว หัวแบบนี้ นะจะจะง่ายกว่า รอให้หัวมันหัวมันออกจากต้นแม่ นะแล้วไปเพาะ แต่ถ้าอันนี้ถ้าเป็นเม็ดแก่เดี๋ยวก็จะลองไปเพาะแล้วก็ให้เพื่อนๆดูว่า ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเป็นไม้เก่าแก่ที่หายาก นะว่านนางคุ้ม ส่วนวันนี้ก็จะพามาดู พามาชมเฉยๆ เพราะเห็นออกเยอะ นะก็ก็จะสวย เห็นออกเยอะอยู่นะหลายต้นอยู่ เผื่อเพื่อนๆยังไม่ค่อยค่อยเห็น อย่างต้นนี้ผมก็ปลูก ปลูกในกระถาง สองต้นสองหัวนะฮะ สองหัวก็อีกต้นหนึ่ง ออกใบก่อน แล้วค่อยออกดอก ส่วนอีกต้นหนึ่งออกดอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะตามมาด้วยใบ นะก็จะเป็นแบบนี้ นะก็ก็เป็นความแปลกของว่านนางคุ้ม ส่วนต้นนี้ นี่นะนี่นะนี่ฮะ ออกทั้งใบ นะต้นเดียวกันฮะออกทั้งใบ แล้วออกทั้งดอกเลยนะ ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์เขาก็จะออกแบบนี้ บางต้นก็ใบออกมาก่อนบางต้นก็ออกดอกแต่ต้นนี้ออกดอกด้วยใบด้วย นะครับก็เป็นถือว่าต้นไม้ที่เก่าแก่แล้วก็แปลก แล้วก็สวย ก็เลยมาให้เพื่อนๆชม จะได้เป็น เป็นมงคลเป็นไม้มงคล นะฮะ ต้นนี้ก็ใบใหญ่ต้นนี้ใบใหญ่มากๆใหญ่สุดเดี๋ยวผมจะลองวัดวัดให้เพื่อนๆดูดิว่า ว่าใหญ่ประมาณสักกี่นิ้วดิ ใบนี้ ใบนี้เกือบ เกือบสิบเอ็ดนิ้วนะฮะ เกือบหนึ่งฟุต ความกว้างของใบนะเกือบหนึ่งฟุต นางคุ้มฮะ สิบเอ็ดนิ้ว นะฮะ หนึ่งฟุตก็สิบสองนิ้วอันนี้เกือบสิบเกือบหนึ่งฟุต ก็ถือว่าเป็นใบที่ใหญ่ แล้วก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก เส้นผ่าศูนย์กลางของของรอบๆดอกก็ประมาณ หกเจ็ด นิ้ว นะครับ ให้เพื่อนๆชม จะได้เป็น มงคล นะถือว่าเป็นดอกใหญ่ อันนี้ใหญ่ที่สุด นะใหญ่ที่สุดตัวนี้ ทั้งดอกดอกก็ใหญ่ แล้วก็พุ่ม ใบก็ใหญ่ นะอันนี้เกือบฟุตหนึ่งใบนี้ถือว่าใหญ่ที่สุด ในต้นนี้ ครับก็ให้เพื่อนๆชม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีก็ปลูก ก็ถือว่าเป็นเป็นไม้เก่าแก่ แล้วก็ไม้มงคล ครับอันนี้ผมก็ปลูกลงดินเลย ก็จะโตเร็ว นะอันนี้คือ สวนในบ้านที่ หลายๆชนิด ในนี้ก็ได้อยู่ใน YouTube นะฮะก็จะทยอยทยอยบอกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือในบ้าน ส่วนหนึ่งของ YouTube นะยังไม่หมดฮะยังมีเยอะที่อยู่ในนี้ นะครับที่จะบอกเพื่อนๆแล้วก็ทดลอง ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการปลูกการดูแล ไม้ชนิดไหนเป็นอย่างไร นะก็จะทยอยบอกไปเรื่อยๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ยังมีสิ่งที่แปลกๆและก็ว่านที่เก่าๆยังอยู่ในนี้อีกนะฮะ รอให้มันออกรากหรืออะไรดีๆนิดนึงแล้วก็ จะทยอยบอกเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ครับ